สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเศษดินที่ปลายเล็บ ชาวพุทธเรารู้จักพระอัครสาวก คือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะกันเป็นอย่างดี แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยรู้จักพระอัครสาวิกา หรือก็คืออัครสาวกฝ่ายหญิง หรือฝ่ายของพระภิกษุณีสงฆ์ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญไม่ต่างกับอัครสาวกฝ่ายชายเลย แม่ทัพธรรมฝ่ายหญิงธรรมเสนาบดีของพระพุทธองค์ตำแหน่งอัครสาวิกาเบื้องขวา ผู้เป็นเลิศทางด้านผู้มีปัญญามาก ท่านมีนามว่าพระเขมาเถรี ประวัติของท่านมีความน่าสนใจ ผมจะขอนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันต่อจากนี้ พระนางเขมาเป็นพระธิดาในพระเจ้ากรุงสาคละ กษัตริย์แห่งแคว้นมัททะ ต่อมาพระนางได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์แห่งแคว้นมคธ พระนางมีพระรูปโฉมงดงาม พระชวีวันผุดผ่องเปล่งปลั่งนัก และทรงหยิ่งมากในพระรูปสมบัติของตนเอง ในตอนแรกพระนางเขมามิได้สนพระทัยในพระพุทธศาสนา ทั้งที่พระเจ้าพิมพิสาร พระสวามีของพระนางทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี เวลาที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดพระเวฬุวัน พระนางเขมาได้ทรงทราบข่าวว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเรื่องโทษเกี่ยวกับร่างกายนี้ จึงทรงเกรงว่าหากพระนางเสด็จไปเฝ้า พระพุทธองค์อาจจะทรงชี้โทษเกี่ยวกับพระรูปโฉมของพระนางก็เป็นไปได้ จึงไม่ยอมเสด็จไปเฝ้าพระพุทธองค์ พระเจ้าพิมพิสารในเมื่อตนพบหนทางแห่งความสุขที่แท้จริงแล้ว ก็มีความประสงค์อยากจะให้พระมเหสีของพระองค์ได้มีโอกาสพบความสุขที่แท้จริง ดังเช่นพระองค์บ้าง ทรงดำริหาอุบายที่จะให้พระนางไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ และฟังธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ให้ได้ พระองค์ได้มีพระราชบัญชาให้กวีแต่งเพลง พรรณนาความงามของพระวิหารเวฬุวัน ให้เหล่านางสนมขับร้องให้พระนางเขมาฟัง เพื่อโน้มน้าวพระทัยให้อยากเสด็จไปยังพระวิหารเวฬุวันให้ได้ อุบายวิธีของพระเจ้าพิมพิสารได้ผลตามพระราชประสงค์ พระนางเขมาได้ยินความงามของวัดพระเวฬุวันแล้ว ก็มีความกระตือรือร้น อยากจะไปดูให้เห็นกับตา พระนางเขมาจึงได้ทูลขอพระบรมราชานุญาต เสด็จไปวัดพระเวฬุวัน เมื่อพระนางเขมาได้เสด็จมาชมความงามของวัด ก็ทรงตื่นตาตื่นใจในความร่มรื่นและความสวยงามเป็นยิ่งนัก เมื่อเสด็จไปชมวัดทั่วแล้ว พวกราชบุรุษได้นำพระนางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงประสงค์จะแสดงธรรมให้เหมาะแก่พระจริยวัตรของพระนาง ซึ่งทรงหลงไหลในความสวยงามของตน จึงได้ทรงเนรมิตร่างกุมารีที่สวยงามประดุจนางฟ้า ให้นั่งถวายงานพัดอยู่ใกล้ๆพระองค์ พระนางเขมาทอดพระเนตรเห็นรูปกุมารีที่สวยงามนั้น แล้วทรงดำริว่ากุมารีนั้นสวยงามกว่าพระนางมาก พระนางมิอาจสู้ได้แม้แต่เสี้ยวหนึ่งของนาง ในขณะที่พระนางทรงเพลินชมความสวยงามของกุมารีนั้นอยู่ พระพุทธเจ้าจึงทรงบันดาลให้พระนางทอดพระเนตรเห็นรูปกุมารีนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับวัย จากวัยสาวเข้าสู่วัยกลางคน จนถึงวัยแก่ที่มีหนังเหี่ยวย่น ฟันหัก จนถึงล้มกลิ้งเกลือกไปมาเป็นที่น่าเวทนายิ่ง พระนางเขมาได้ทอดพระเนตรเห็นความแปรปรวนไปตามอำนาจของไตรลักษณ์โดยลำดับแล้ว ทรงนึกย้อนมาเทียบกับพระกายของพระนางเองว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน จึงทรงได้คิดคลายความยึดติดในความงาม พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าพระนางพร้อมแล้วที่จะรับฟังพระธรรมเทศนา จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนาคาถาแรกว่า เธอจงดูร่างกายอันอาดูรไม่สะอาด เน่าเปื่อย ไหลเข้าไหลออกที่คนโง่ปรารถนากันนัก เมื่อจบพระธรรมเทศนานี้ พระนางเขมาทรงเห็นแจ้งในความจริง จึงสำเร็จเป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาต่อไปว่า ชนเหล่าใดถูกราคะย้อมแล้ว ย่อมตกไปตามกระแส เหมือนแมงมุมที่ตกไปตามใยข่ายที่ตนเองทำไว้ ส่วนชนเหล่าใดตัดกระแสราคะได้แล้ว ไม่เหลือเยื่อใย ย่อมละจากกามสุขแล้วออกบวช ครั้นจบพระธรรมเทศนา พระนางเขมาก็ทรงบรรลุอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา เป็นพระอรหันต์ทั้งที่ยังไม่ได้อุปสมบท เมื่อบรรลุอรหัตผลแล้ว ก็ไม่มีแก่ใจที่จะอยู่ครองเรือนอีกต่อไป มีจิตน้อมนำสู่การบวชในทันที จึงดำริว่าเราจะให้พระราชาอนุญาตการบวชแก่เรา แล้วจึงเสด็จกลับพระราชนิเวศ ครั้นไปถึงแล้วก็ไม่ได้ถวายบังคมพระราชาอย่างเคย ประทับยืนนิ่งอยู่ พระราชาทราบอาการว่าพระนางคงจะบรรลุอริยธรรมแล้ว จึงตรัสถามว่าเสด็จไปเฝ้าพระบรมศาสดาแล้วหรือ พระนางทูลว่า มหาราชเจ้า พระพุทธเจ้าทรงทำให้หม่อมฉันเห็นแจ้งแล้ว ขอพระองค์โปรดอนุญาตให้หม่อมฉันบวชด้วยเถิด เมื่อพระราชาได้ยินดังนั้นแล้ว จึงได้อนุญาตตามที่พระนางขอ แล้วนำพระนางไปยังสำนักพระภิกษุณี ทรงผนวดณสำนักพระภิกษุณีนั้น เมื่อพระนางเขมาอุปสมบทแล้ว เป็นผู้ฉลาดสามารถแตกฉานในพระธรรมวินัย เพราะเป็นผู้ที่มีปัญญามาก พระพุทธเจ้าจึงทรงแต่งตั้งให้นางเป็นอัครสาวิกาเบื้องขวา เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในด้านผู้มีปัญญามาก และให้นางเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นกัลยาณมิตรที่ควรเข้าไปใกล้ เป็นที่พึ่งของเหล่าสตรีทั้งหลายให้ได้พบแสงสว่างในชีวิต ปลดเปลื้องเหล่าสตรีและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงอย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง มิตรไมตรีที่แท้จริง สันติสุขที่แท้จริง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข